สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เวลา 18:26 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเขตราชเทวีทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งกองทัพบกโดยกรมแพทย์ทหารบกศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าและโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจัดสร้างขึ้นในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาเมื่อปีพุทธศักราช 2555 ใช้เวลาก่อสร้าง 5 ปีตั้งอยู่เคียงข้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อเป็นศูนย์การรักษาพยาบาลที่ทันสมัยครบวงจรรองรับการตรวจรักษาผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นและเพื่อให้ข้าราชการทหารและครอบครัวตลอดจนประชาชนได้รับการดูแลรักษาที่มีมาตรฐานทัดเทียมระดับสากล โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณในการจัดสร้างอาคารซึ่งมีขนาด 19 ชั้นพื้นที่ใช้สอยกว่า 97,000 ตารางเมตรสามารถรองรับผู้ป่วยเพิ่มขึ้นกว่า 400 เตียงเป็นอาคารรักษาพยาบาลที่ทันสมัยมีเทคโนโลยีและวิทยาการทางการแพทย์ที่ก้าวหน้า จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้น 19 ของอาคารตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านมีประชาชนพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองมารอรับเสด็จจำนวนมากต่างส่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการทรงงานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อช่วยเหลือราษฎรทางด้านการส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎร รวมถึงด้านการแพทย์และการสาธารณสุขจนเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ รวมทั้งนิทรรศการประวัติและความเป็นมาในการจัดสร้างอาคารและความเป็นเลิศทางการแพทย์ของ 4 ศูนย์ภายในอาคารได้แก่ศูนย์อุบัติเหตุและเวชศาสตร์ฉุกเฉินตั้งอยู่บริเวณชั้น 1มีความกว้างขวางรองรับผู้ป่วยได้มากขึ้นสามารถดูแลผู้ป่วยในหน่วยเวชศาสตร์ความดันบรรยากาศสูง ศูนย์หลอดเลือดสมองมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการตรวจสมองขาดเลือดเฉียบพลันโดย CT Perfusion เพื่อตรวจแยกสมองที่ขาดเลือดและส่วนที่ยังไม่ขาดเลือดนำไปสู่การรักษาด้วยการเปิดหลอดเลือดรวมทั้งการผ่าตัดสมองด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดสมองตัวแรกในเอเชียแปซิฟิก ศูนย์ส่องกล้องระบบทางเดินอาหารโดยการส่องกล้องกระเพาะอาหารลำไส้ใหญ่ที่สามารถให้การรักษาด้วยการตัดเนื้องอกออกผ่านการส่องกล้องในคราวเดียวกัน และศูนย์เวชศาสตร์ทหารสาธิตการดูแลผู้ป่วยจากการรบเชิงยุทธวิธีบูรณาการด้วยเทคโนโลยีทั้งอุปกรณ์และยุทโธปกรณ์ภายใต้ทรัพยากรที่จำกัดและสถานการณ์ที่ยากลำบาก นอกจากนี้ยังมีศักยภาพในการรองรับผู้ป่วยจำนวนมากในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงพยาบาลได้ปรับพื้นที่ชั้น 4 ของอาคารเป็นโรงพยาบาลสนามความดันลบรองรับผู้ป่วยติดเชื้อจำนวน 100 เตียงได้อย่างรวดเร็วทำให้โรงพยาบาลมีขีดความสามารถในการดูแลผู้ป่วยจำนวนมาก ในสถานการณ์ที่ประเทศต้องการความร่วมมือทางด้านสาธารณสุขและยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ของแพทย์พยาบาลและสหสาขาวิชาชีพอันจะเป็นประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติสืบต่อไป
ราชานุญาตกราบบังคมทูลถวายและ สิ่งแวดล้อมจำลองสามารถปรับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารอเนกประสงค์ยุวสิริธรรมรงค์ที่โรงเรียนวัดไพร่ฟ้าจังหวัดปทุมธานี เวลา 17:57 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนวัดไพร่ฟ้าอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี โอกาสนี้ทรงฟังผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไพร่ฟ้ากราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าของโรงเรียนซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารฉบับที่ 5 ประสบผลสำเร็จดีด้านวิชาการผลคะแนนทางการศึกษาในทุกระดับชั้นมีแนวโน้มดีขึ้นโดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษและวิทยาศาสตร์ส่วนวิชาที่ต้องสอนเสริมครูจะจัดกิจกรรมเพิ่มเติมเช่นจัดค่ายภาษาไทยจัดติวข้อสอบโอเน็ตด้านการงานอาชีพเน้นสอนให้นักเรียนเรียนรู้อาชีพการเกษตรอย่างครบวงจรตั้งแต่การผลิตนำผลผลิตไปใช้ประโยชน์ส่งโรงอาหารแปรรูปและจำหน่ายหน้าโรงเรียน จากนั้นทรงเปิดอาคารยุวสิริธรรมรงค์เป็นอาคารอเนกประสงค์ที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดสรรงบประมาณสำหรับโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริสร้างขึ้นเพื่อรองรับจำนวนนักเรียนและการใช้จัดการศึกษามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่ออาคารยุวสิริธรรมรงค์หมายถึงอาคารที่ทำรงไว้ซึ่งสิริมงคลของเด็ก โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการความก้าวหน้าการดำเนินงานของกลุ่มโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริจำนวน 10 โรงเรียนซึ่งอยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1ได้แก่โรงเรียนวัดไพร่ฟ้าโรงเรียนวัดฉางโรงเรียนวัดหงส์ปทุมาวาสโรงเรียนวัดโคกโรงเรียนอนุบาลปทุมธานีโรงเรียนวัดราชสัทธาธรรมปทุมธรรมโชติโรงเรียนวัดบางเดื่อโรงเรียนวัดบางคูวัดโรงเรียนอนุบาลวัดบางนางบุญโรงเรียนวัดชินวรารามเจริญผลวิทยาเวช ส่วนใหญ่มีพื้นที่ทำการเกษตรน้อยสำนักงานเกษตรจังหวัดปทุมธานีได้เข้าไปส่งเสริมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันให้ทำเกษตรแบบแนวตั้งปลูกผักในวงบ่อทำกระถางใยกล้วยปลูกผักไฮโดรโปนิกแปรรูปเห็ดนางฟ้าภูฐานและหอยเชอรี่สีทองทำเป็นอาหารคาวและหวานทำให้ได้ฝึกทักษะและเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ ต่อจากนั้นได้ทอดพระเนตรกิจกรรมของโรงเรียนวัดไพร่ฟ้าได้แก่กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนส่งเสริมให้นักเรียนทำกิจกรรมในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เรียนรู้เรื่องการจัดทำบัญชีบันทึกการประชุมและเสริมสร้างลักษณะนิสัยคุณธรรมและจริยธรรมตามหลักและอุดมการณ์สหกรณ์ กิจกรรมของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสอนเรื่องการบริหารจัดการภายใต้แนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขยะในมือน้องต้องขยายส่งเสริมให้มีความรู้เรื่องการคัดแยกขยะและประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้เพื่อมุ่งสู่การเป็นโรงเรียนปลอดขยะหรือ Zero Waste School ที่ได้มาตรฐาน ส่วนกิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนรวบรวมพันไม้ในโรงเรียนไว้ได้มากกว่า 20 ชนิดนักเรียนสามารถสืบค้นได้ทางระบบ QR Code มีทั้งภาพถ่ายพันไม้ภาพถ่ายพันไม้แห้งภาพถ่ายพันไม้ดองและภาพถ่ายพันไม้เฉพาะส่วนเพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษาและบูรณาการการเรียนการสอนวิชาการต่างๆโรงเรียนวัดไพร่ฟ้าตั้งขึ้นเมื่อปี 2468 เมื่อแรกตั้งได้ใช้ศาลากลางประเรียนเป็นสถานที่เรียนภายหลังได้รับการพัฒนาเรื่อยมาในปี 2534 ได้เปิดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาปัจจุบันมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 392 คนมีผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 21 คน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานพระวโรกาสให้ข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยเฝ้าถวายสักการะในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการ เวลา 9:39 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนคร ประทานพระวโรกาสให้นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนางวันดีกุญชรยาคงจุลเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยนำอธิบดีผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 พร้อมคู่สมรสเฝ้าถวายสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล ในการนี้ประธานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าผู้เกษียณอายุราชการคือผู้อาวุโสอย่างสมบูรณ์การเจริญวัยล่วงมาโดยสวัสดิภาพถึงเขตนี้ย่อมต้องผ่านประสบการณ์ตามสำนวนไทยที่เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก การผ่านฤดูกาลที่ร้อนและหนาวมาถึง 6 ทศวรรษสมควรที่ผู้สูงวัยจักได้ไตร่ตรองถึงการกระทำทางกายทางวาจาและทางใจตลอดช่วงชีวิตที่ผ่านไปแล้วในอดีตให้ถี่ถ้วนว่า เราได้กระทำสิ่งใดเหมาะสมถูกต้องเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นไปบ้าง ในขณะเดียวกันก็ต้องกล้าหาญพอที่จะยอมรับกับตนเองว่า เราได้กระทำสิ่งใดไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องไม่สมควรเป็นโทษทุกแก่ตนและแก่ผู้อื่นไว้บ้างการคิดทบทวนด้วยความเอาใจใส่ด้วยจิตตะและมุ่งแก้ไขปรับปรุงตนให้ดียิ่งขึ้นด้วยวิมังสาเช่นนี้คือกระบวนการศึกษาและพัฒนาตนเองตามหลักพระพุทธศาสนาเพื่อชีวิตข้างหน้าที่เหลือของทุกคนจักได้ดำเนินไปอย่างรอบคอบที่สุด จบข่าวในพระราชสำนักนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณพิมพิมลผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ